อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งครับ สวัสดีไปยังพี่น้องแฟนเพจด้วยนะ ตอนนี้อยู่กับเจ้าโคมัสสุครับ พี สี่ร้อยนะ จะวางเครื่อง ไม่รู้ร้อยสามห้าไปแล้วนะเทียบเท่าร้อยยี่ครับ วันนี้ป๋าเด่นขึ้นนะ เจองานต่อครับ นี่ ต่อโบราณนะ ต่อใหญ่นะ ใหญ่มาเริ่มเลย จะเอาออกหรือเปล่าครับมาดูทีมงานเรานะ สองร้อยคอบายไปครับ แต่ทีมงานเราไม่หนีนะนี่ โอ้ ออกฟ้าเอ้ย งานได้ไม่ขยับเลยนะ เดี๋ยวไปดูริมนู้น โอ้ ดินก็ไม่แข็งนะ เหมือนจะขยับแล้วนะ โอ้ นี่ ป๋าเด่นขับเองนะ เออ <laughs> นี่ครับดูหน้าตาดินี่ดูลีลาดูลีลา ดูลีลา ดูลีลา ไอ้ฟอร์ดชัดๆเลยอ่ะ <laughs> ดูนะ เหมือนเหมือนจะขยับอยู่นะ ลองเตะตรงปลายดึงดู ขยับยุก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 อยู่นะ แล้วดินข้างล่างมันเปียกๆเออ เออ นี่ นี่ ใส่เองเลยนะนี่ โอ้ ดูครับ ป๋าเด่นยาวออกยังไง ถ้าแผนการไม่ดีก็ยับเหมือนกันนะ รถอาจจะอาจจะเสียได้ครับ นี่ โอ้ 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 ดูลีลาป๋าเด่นนะ โหดนะ นี่ อุ้ยโอ้ โอ้ วางปั๊มใหม่มานะ เค สาม วี ครับตัวนี้เทียบเท่าร้อยยี่แล้วนะ นี่ อ่าเอายังไงครับ นี่ดูลีลาดูลีลา จัดจ้านไม่ธรรมดานะแกผ่านงานมาเยอะแล้วนะ แกลุยมาเยอะครับ นี่ งานนี้เคยเล่นแต่ตอยูคานะ อ่ะ ขยับ เปิดดินนะ ชมกันไปเรื่อยๆครับ แรงนะตัวเดินตัวเดินสามก้อนเฟืองสามก้อนเนาะ โคมัสสุ โชว์เองเลยนะ งานนี้ อ่า ทำที่เดินครับ เดี๋ยวจะเดินมานี่นะ เดี๋ยวขยับ อ่าเร่งเครื่องเลย เดี๋ยวเราจะพาติดตามจนเสร็จงานนี้นะ มาลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะเอาขึ้นได้สำเร็จไหม นี่ น่าจะได้เอามาร์คซีมาอีกคันหนึ่งนะ งานนี้งานใหญ่เลยนะเจองานหยาบแล้ว นี่นะต่อไม่ใช่ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ต่อใหญ่มากนะ เจ้าของบอกต้องการเอาออกนะ อ้าว โอ้ ดูท่าป๋าเด่นยืน ดูครับ โอ้ อ่ะ อ่ะ นี่ โอ้ดึง ดึงดึงดึงดินมา เต็มเลยนะ หน้าแท็กกว้างเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ หล่อนะหน้าแท็กใหญ่นี่หล่อนะ ลูกหีขนาด ศูนย์จุดหก นะ โคมัสสุครับ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยสามสิบห้าครับเป็นเครื่องมิตซูบิชินะ แต่ยังไม่ได้ดูรหัสเครื่องครับปั๊ม เค สาม วี ยกวางเครื่องมาใหม่นะบิ้วใหม่เลยนะ อันนี้ป๋าเด่นจัดมา บิ้วใหม่ครับ ทดลองงานฤดูแรกเลยนะ นี่ นี่ โอ้งัดเลย โอ้ขยับแล้วขยับแล้ว โอ้ เออ สุดจัดเหมือนกันนะ เออ เอางัด เออ เอาตายายเอ้ย เอาขึ้นได้แล้ว <laughs> ตายาย เออ เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวมีคลิปคลิปต่อจากนี้นะ รอติดตามชมครับสำหรับคลิปนี้บายบายนะ สวัสดีครับ